Good morning everyone. My name is Teacher Wan Wan. Today is exercise for health. ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher หวานหวานกันนะคะ Teacher หวานหวานจะพาเด็กๆไปร่วมกิจกรรม Happy Kids Club ค่ะ ค่ะกิจกรรมของเราในวันนี้ก็คือการเต้นประกอบจังหวะเพลงค่ะ Vocabulary Agility ความคล่องแคล่วว่องไว Again please. Agility ความคล่องแคล่วว่องไว ประโยชน์ของการออกกำลังกาย ข้อที่หนึ่งทำให้ร่างกายแข็งแรง ข้อที่สองทำให้เด็กๆเกิดความสนุกสนาน ข้อที่สามทำให้เด็กๆนอนหลับสบายค่ะ ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกาย เราไปอบอุ่นร่างกายกันก่อนเลยนะคะ ยืดแขนขึ้นด้านบนนับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ one two three four five six seven eight nine ten เอียงลำตัวไปด้านข้างค่ะ one two three four five six seven eight nine ten สลับข้างค่ะ one two three four five six seven eight nine ten จับไหล่ค่ะ หมุนไหล่นะคะ one two three four five six seven eight nine ten จับเอวค่ะ one two three four five six seven eight nine ten พับขาไปด้านหลัง นับ one two three four five six seven eight nine ten สลับข้างค่ะ one two three four five six seven eight nine ten สะบัดข้อเท้าค่ะ one two three four five six seven eight nine ten สลับข้างนะคะ one two three four five six seven eight nine ten เดี๋ยวเราไปดูท่าเต้นกันเลยนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ท่า ไปกันเลยค่ะ ท่าเต้นของเรามีทั้งหมดสี่ท่านะคะ ท่าที่หนึ่ง ยกตัวไปด้านข้างสลับข้างนะคะ one two three four five six seven eight nine ten ท่าที่สอง ย่ำเท้าอยู่กับที่ค่ะ one two three four five six seven eight nine ten ท่าที่สาม หมุนไหล่ค่ะ one two three four five six seven eight nine ten ท่าที่สี่ หมุนมือค่ะ ซ้ายขวานะคะ one two three four five six seven eight nine ten ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฝึกพร้อมกันเลยค่ะ
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해 알랑가 몰라 We like we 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 like party 해. 있잖아 말이야, 이 사람으로 말씀드리자면 말이야, 용기 패기 똘끼 멋쟁이 말이야, 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 말이야. Damn girl, you so freaking sexy. I'm a motherfucker gentleman. I'm a I'm a I'm a motherfucker gentleman. I'm a I'm a I'm a motherfucker gentleman. 알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 새끈해야 하는 건지 알랑가 몰라.
เด็กๆออกกำลังกายเสร็จแล้ว เด็กๆต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เด็กๆจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงค่ะสำหรับวันนี้ Teacher หวานๆขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า See you again next week.
알 랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라.